วันวันเจอ
แล้วเราไปกังวลหน้าอะไรหน้าเล็กแค่เนี้ย
ไม่เข้าใจอ่ะคนมันอยู่กับฟิลเตอร์มาตลอดเวลาแล้ววันหนึ่งจะมาเจอกล้องสดเราก็ต้องกังวลก่อนไหม
เนี่ยหลังจากนี้ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์เลยเอาถามดูดิดูคอมเมนต์จริงดิ
ได้เดี๋ยวลองใส่ให้เอามา
อ่ะลองใส่ฟิลเตอร์ดิ
พร้อมแล้วตื่นเต้น
เลวแน่นอนฟิลเตอร์มันอะไม่ได้ไม่ใช่เรื่องดี
เราเราดูนะเราดู
ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน
จริงเหรอ ไหนตื่นเต้นกับฟิลเตอร์อ่ะ
เออเราดูอ่ะ
โอ้ หนูว่าสวยโอ้ยหนูหนูว่าหนูก็แปลกแต่พี่ชาลีนี่ไม่ได้ ปากคือรูเข็มแล้วอ่ะ
อย่านะฟิล
ปากพี่คือเป็นรูเข็มแล้วอ่ะ
ฟิลเตอร์นี้มีคนใช้จริงเยอะนะ
จริงเหรอ
จริงๆ
เหมือนไอพี่พี่พวกเราเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะไอยุงอ่ะยุงสองตัว เหมือนยุงสองตัว
กินเลือดกับพี่ไหม
ไปพี่
ไปหาเลือดกินกันดีกว่า
ไปเลยบินแงว
อืม เฮ้ยหลายคนใช้งี้จริง
โอ้ยเอาออกเถอะพี่เบส
มีอันที่
ไม่เอาแล้ว
มีมีอันอื่นไหมเบส
มีมีมีอ่ะ
มีอันอื่นด้วยเหรอ
ไม่ฟิลเตอร์เนี้ยไอเบสใช้จริงอยู่
จริงเหรอ
จริง
โห
ไม่ต้องไม่ใช้แล้วถึงจะแบบเจอตัวจริงแล้ว
โหหน้ากูเปลี่ยนเลยแม่งปรับเปลี่ยนจริง
พี่ พี่เหมือนยุงจริงตอนเนี้ย
เอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
ตลกมากเลยอะ
ฟิลเตอร์ก็แล้วแต่คนความมั่นใจนะบางคนก็ใช้
น้อยบางคนก็ใช้มากบางคนไม่ใช้เลย
น้อยใช้มาก บางคนก็ใช้จนแบบเหมือนจริงๆว่าบางคนเนี่ยคือไม่มั่นใจแต่จริงๆตัวจริงเนี่ยสวย
สวยโอ้
อันนี้ดีกับเรานะ
ฮะ
เออ ทำไมไม่ติดกูอ่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยว
พี่เบส
อืม
โอเคไม่ไม่แค่
อ่ะถ้าถ้าอย่างเนี้ยอย่างอย่างฮาน่า ตัวจริงพี่ต่างน่ารักป่ะน่ารักกว่าเยอะเนี่ยน่ารักน่ารักเลยน่ารักมากๆได้มีโอกาสพี่ต่างก็เจอพร้อมกับมนุษย์เนาะ ที่งานคอนเสิร์ต พี่ต่างได้ไปปะวะ อ๋อเออ ไป เออเจอพร้อมกันอยู่วันนั้นเออเนี่ยดูดิคอมเมนต์ดูดิเพื่อนบอกเนี่ยมีแต่บอกว่าน่ารักน่ารักน่ารัก
หนูไม่รู้ว่าหนูเป็นคนที่แบบว่า รู้สึกว่า เราคาดคะเนไม่ออกว่าตัวเราตัวจริงอะถ้าเห็นด้วยตาเราอะมันจะเป็น feel ยังไง อยากรู้เหมือนพี่อยากถอดวิญญาณแล้วมาดูตัวเองตอนเนี้ย ว่าตัวเองหน้าตาเป็นยังไงอะ
ไม่เราไม่ส่องกระจกอ่ะ
กระจกมันไม่เหมือนไง สมมติพี่ดูไอเนี้ย
อืม
พี่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะหน้าตาอย่างนี้จริงๆไหม อันเนี้ยคือที่หนูคิด แต่สิ่งที่เราเห็นในกระจกกับมันสะท้อนมันกลับด้านมาแล้วใช่ไหมเราจะหน้าตาอย่างนั้นจริงไหมเหมือนในกระจกไหม
ก็เหมือนอยู่แหละ
เขาไม่เข้าใจอ่ะเราเคยกังวลกันบ้างคนดูคนดูเราต้องมีบ้างนี่กระจกมันกลับด้านใช่ไหมแล้วถ้าเรา
ไม่กลับเนี่ยกล้องแล้วก็กดกลับให้มันด้านจริงได้
เนี่ยรับไม่ได้เวลากล้องมันกลับด้านจริงปั๊บอะรู้สึกโอ้โห
พี่แซมพี่แซมซูมเลยซูมเลย อืม
พอเหอะ
เนี่ย น่ารัก อืม
อร่อยค่ะ
อืมไปเรื่องอร่อยได้ไงวะ
เขิน
เออ นี่มีคนบอกเคยคิดอยู่
เห็นไหมเขาเคยคิดอยู
นี่คือเมื่อกี้เราจะคุยกันถึง
่
สี่ทุ่มสิบห้าเลยมาห้าสิบนาที อ่ะห้าทุ่มปิดไลฟ์วันนี้ขอบคุณฮาน่ามากขอบคุณจริงๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะ
พอแล้วพอขอบคุณ
เออ
อ่ะไว้ถ้ามีโอกาสเออไม่ใช่ว่าเราจะได้เจอกันครั้งนี้ครั้งเดียวเลยเหรอ
ไว้มีมีโอกาส หาอะไรถ่ายเล่นดีกว่า
นั่นนี่
คอนทงคอนเทนต์หรือมาเร็วขึ้นหรือเราพาน้องๆเพื่อนๆเรามาก็ไว้มีโอกาสนะถ้าแบบหลังจากเดี๋ยวไว้วันไหนพี่ออกไปข้างนอกบ้างวันไหนเราไปไหนชวนเดี๋ยวไปกินข้าวบ้าง
ทำอย่างกับไม่ออกไปก็เพิ่งไปพัทยา
อืมถั่วอร่อย
อื
เออไม่เดี๋ยวเราไปกินนี่ก่อนเดี๋ยวเราไปกิน
ม
ปิ้งย่างก่อน
อืม
อืมคนเยอะไหมคนคนเยอะ
หนูเรียกเพื่อนหนูมาได้ปะ
ได้ พามาเลยมาคุยเล่นแล้วก็
พาพามาจากพัทยาได้เลย
ได้ ไปพามาเลย ไปพามาเลยจริงๆเออไปพามาเลย
อ๋อ
เออ
จากใจเลยใช่ไหมอยากให้หนูชวน
ไปพามาเลย
อืม
อืมเล่าบรรยากาศเจอวันแรกดีกว่าเป็นยังไงเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยเขานั่งอยู่นิ่งเดียวเลยนะ
อืม เขาใส่แว่นมา
อืม
<coughs> แว่นกันแดดคือหน้าเขาเล็กมากหูเขาเล็กมาก
อ่าอ่าอ่าตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
หมวกคือแบบเหลือจนไม่รู้จะเหลือยังไงแล้วพับได้สองสามทบอะ
อืม
มาปั๊บ ไม่คุยกับใครเลย
อืม
จริงๆเงียบมากแล้วก็ไม่คุยกับใครเลยแบบ เขาไม่ใช่คนหยิ่งอะแต่ว่าเป็นคนที่ดูกังวล
อ่าอ่าอ่า
อืมกังวลว่าจะเข้าหาใครยังไงอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นหนูก็เข้าหาเลยคือแบบ
อืมอืม อืม
เพราะว่าเคยไลฟ์กับเขาพอประมาณอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มองว่าเขาเป็นคนที่จริงๆเขาเป็นคนน่ารักแค่แบบขี้อายอะไรอย่างงี้
อืมอืมเป็นเรื่องปกติ
อืมพอแต่พอพอเริ่มพูดได้ปั๊บอะเริ่มคุยปั๊บอะเขาพูดเก่งมากเลยนะ
เรื่องปกตินี่แหละ อ่าใช่ใช่
ใช่ อืม
ก็เหมือนหลังๆเนี่ยเพื่อนๆคือคือเหมือน host แรกๆแต่ละคนเนี่ย
อืมอืม
บางคนเนี่ย การมานั่งเนี่ย
อืม
พอเป็นผู้หญิงผู้ชายก็จะชอบแบบนั่ง นิ่งๆสวยๆใช่ไหมแต่พอเราเหมือนว่า
อืม
เราไปดูกันเยอะเรามีกลุ่มที่แบบเราไม่ได้แบบบางทีคนเราก็ไม่ได้ชอบคนนิ่งอย่างเดียวตลอดเวลา
ใช่ใช่
พอเขาบางทีเขาก็ได้รู้สึกปลดปล่อยตัวเองด้วยนี่พูดถึงหลายๆคนนะตอนหลังก็จะเริ่ม
อืม อืม
สนุกสนาน
อืม
พูดคุยยิ้มแย้มหัวเราะกันมากขึ้นอะไรก็เป็นอะไรที่ น่ารักมากๆเลย
ใช่
อืม
ส่วนมากน่าจะเจอกรณีเหมือนกับว่า host อ่ะจะเข้าหากันไวเพราะว่าเหมือนแบบสวัสดีครับชื่อนี่นะครับชื่อนี่ครับอะไรเงี้ยแต่คุยอันอ่ะเป็นคนที่แบบว่า
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้ทำตัวแบบนั้นอะคือไม่ได้ไม่ได้ทำการการทำที่แบบว่ารีบเข้าหาทุกคนอย่างเงี้ยคือเขาจะค่อนข้างจะแบบ
อ่าอ่า อืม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 
เหมือนใช้เวลาอืม
อ่าอ่า
ซึ่งนั่นแหละ <coughs> นั่นนั่นน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หนูอะได้คุยกับคุยอันมากขึ้น
ตอน ครับ อืมตอนตอนนี้มีมี
ใช่
host ไหนอยู่ประเทศไทยบ้างเยอะนะตอนนี้มี host อยู่ประเทศไทยเยอะ
เยอะนะคะ
นาแรงหนึ่งคนละแล้วก็มีอีก
นาได้อยู่ไทยเหรอ
นาแรงตอนนี้นาแรงอยู่ไทย นาแรงจะกลับพรุ่งนี้ละ
อ่านาแรงอยู่ไทย
นาแรง อยากเจอนะจริงๆอยากเจอนาแรงนะเพราะว่าน้อง เคยเจอยัง
ยังไม่เคยเจอเลย
ตัวสูงตัวสูงนาแรงตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับเข้ามางานของของพวกเขาเอเจนซี่พวกอะไรที่มาไทยตอนนี้นะ
อื มอืม
ก็มีนาแรงอยู่ไทยมีใครอีก
อืมเขาบอกรู้ได้ไงอ่ะ
รู้ดิรู้รู้เพราะว่าผมจริงๆก็อยากเจอน้องๆหลายคนแต่ยังไม่ได้มีโอกาสคืออยากไปเจอมากอยากเจอมากนี่พูดตรงๆเลย
รู้ อืม ทำไมไม่ให้มานี่อ่ะ
อืมเกรงใจ
กลัวแกะไกลอย่างเงี้ยเหรอ
คือประมาณว่าไม่ให้ไกล
อืม
หลายคนชอบบอกว่าพี่ไม่ได้ออกไปไหนไม่ใช่คือประเด็น
อืม
เราก็ไม่ได้แบบเป็นเป็นที่ที่ต้องมาหรืออะไรนะแต่พอพูดถึงแบบว่า จะให้ไปร้องเพลงข้างนอกมันก็ไม่ได้คือเหมือนว่าเวลาคนคนที่มาน้องๆที่มาเนี่ยแต่ละคนก็คือเหมือนเพื่อนๆเนี่ย
มีความสามารถอื
อยากเห็นมีความสามารถ
ม
มาร้องเพลง
อืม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 
มาเต้นเราคงไม่กล้าไปเจอแบบ ข้างนอกหรืออะไรบางทีคนมันเยอะคนเยอะเกินไป
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืมก็เลยต้องมาแบบอ่ามาแล้วเราก็จะได้แบบเซตไฟเซตกล้องให้เขานั่งคุยกันสนุกสนานมันก็เป็นอะไรที่แบบดีเพราะว่าทีมงานพี่ก็แบบได้อยู่ด้วย
หนูว่าพี่ชาลีเขาอยากจะให้ทุกคนนะได้เห็นทุกอย่างตรงนี้คือเหมือนเขาอยากจะพาคนนี้มาแล้วก็แบบเนี่ยจัดสถานที่ให้เรียบร้อยมีให้ทุกอย่างมีให้เล่นเลยนะคนดูมาดูได้เลยแบบบางคนเราอาจจะดึงสิ่งที่เขามีอยู่
อืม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  อืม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 ใช่ใช่ ใช่ อืมอืม
ออกมาได้ดีเพราะว่าเรามีอุปกรณ์มีอะไรถูกแล้วถูกปะ
อืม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 หลายคนบางทีก็กังวลก่อนมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
หลายคนจะกังวลมากเรื่องกล้อง <laughs> เรื่องกล้องก่อนมาจะกังวลมากแต่ว่าถ้าถ้า
เข้าใจ ก็หนูไงหนูไม่งั้นหนูไม่มาประชาสัมพันธ์หรอก
<laughs> ไม่แต่ปกติปกติถ้าใครกังวลมากพี่จะเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์แล้วให้ตั้งตั้งฟิลเตอร์ก่อนเลย
อ๋อ
เออแต่สำหรับเราไม่ไม่เนี่ยกล้องสดเลยอืม
แล้วทำไมของหนูพี่ไม่เห็นถามหนูเลยว่าเอาโทรศัพท์ไหม
ไม่เพราะว่า เราเคยเจอแล้วเออเพราะสวยเนี่ยเบ๊บอกเพราะสวยสวยเออเพราะหน้าตาดีอยู่แล้วนี่ก็คือตอนเนี้ยไหนไหนสรุปตอนนี้ใครอยู่บ้างมีนาแรงคนนึง
เออมีนาแรง
มีคนนึง น้อง
มีนาแรง
ขิงมา พี่ซันใช่ป่ะน้องขิงน้อง
จิงเจอร์อะไรจิงเจอร์
โคเรีย
ใช่พี่
อืมมีน้องขิงอีกคนด้วยอันนั้นก็ร้องเพลงเก่งมาก
อื
เป็นน้องๆเป็นแบบว่าที่ที่ได้รู้จักร้องเพลงเก่งมาก
ม
มีอีกหลายคน น้องขิงก็อยู่ที่ไทยตอนนี้
อ๋อตอนนี้ซออาอยู่ไทย
อาโซอาอยู่ยาวอยู่แล้วก็มีโอกาสได้เจอแล้วมันสนิทกับโซอาอยู่ระดับหนึ่งใช่ไหมก็
อืม ใช่ซออาเบดดี้
อืมไว้วันไหนพามาเจอกัน
เฮนเดอร์สันเอดิสัน
วันไหนเดี๋ยวออกไปวันไหนวันไหนไปเจอ น่ารักน่ารักเดี๋ยวไปด้วย
พี่ซออานี้ได้ทุกเมื่อชวนได้
อืมน่ารักน่ารักน่ารักทุกคนจริงๆอยากเจอนาแรงนะนาแรงนาแรงตอนนี้แต่ว่ากลับพรุ่งนี้แล้วก็คงเจอไม่ทันแล้ว
นาแรง
อืมนาแรงแล้วก็มีอีก อีกวันสองวันก็เดี๋ยวมีน้องน้ำผึ้งมาไม่น้องน้ำผึ้งพี่น้ำผึ้งแต่ว่าเรียกน้องแล้วกันเป็นเพื่อนๆน้ำผึ้งเป็นญี่ปุ่น
อืมคนญี่ปุ่นอ๋อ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 
อ่าอ่า
พี่ ริวมีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ริมิลิเออเออใช่
อ่า
อืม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 
เก่งนะ เก่งก็คือพูดเกาหลีได้จริงๆเลยญี่ปุ่นได้ด้วย
อืมพูดเกาหลีญี่ปุ่นอืมไทยก็ได้อยู่
ไทย คือเป็นคนที่เรียนรู้
ไว
พัฒนามากคือด้วยด้วยผมว่าด้วยความอายุที่ว่าอายุเขาเยอะระดับหนึ่งก็คือเขาจะไม่ได้เล่นๆได้
ใช่ใช่ ใช่ professional อืม
มันพอมันเป็นการทำงานคือ ฝึกจริงจังมากฝึกจริงจังมาก
อืมจริงจังร้องเพลงก็เก่งด้วยนะ
เสียงน่ารักมากเสียงมีเอกลักษณ์มาก
ใช่
อยากเจอมากก็บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวเจอกันนะครับน้ำผึ้งก็เดี๋ยวเจอเจอแม่เผื่อนั้นนะเจอกัน
จริง ได้หมดอะเจอได้หมดพี่
อืมเต็มใจไม่เต็มใจอะไรก็บอกด้วย เดี๋ยวน้ำผึ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
น้อง ตลก
น้ำผึ้งเจอกันนะเดี๋ยวผมจะไปร้องเพลงโดราเอมอน
เออ
อืมเขาโตกว่าเราเขาโตกว่าเรา
เราเราไปร้องเพลงโดราเอมอนให้คนญี่ปุ่นฟังเนี่ยนะ อังอังอัง
อืมใช่
เพลงญี่ปุ่น
อ่าอ่าตกใจนึกว่ามีอะไร
แล้วก็จะไป
<laughs> ใช่ใช่เขาร้องเพลง
จ้ะ อืม
อีคิวซังได้ด้วย
อีคิวสั่งได้ด้วย
เออนี่จะบอกให้ในในวงการ
อืม
พี เค เนี่ยหลายๆคนเนี่ยประมาณว่า
อืม
หลายคนก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้ทั้งแบบว่าอายุอายุบางคนด้วยนะเราก็แบบเออบางคนจะดูหน้าเด็กมั่งแต่ว่าพอเราเจอก็อายุ
เยอะแล้ว
ไล่ๆกันจริงๆเนี่ยต้องบอกนะว่าว่าในในใน พี เค เอาจริงถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆพี่หลายคนถ้าเจอจริงๆอ่ะ
อืม
อายุสามสิบกันเยอะนะส่วนใหญ่ถ้าอย่างโคเรียบางคนเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเลยแบบ
เออใช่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 
สามสิบแล้วนะครับหลายๆคนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือสามสิบ
ใช่ใช่
สามสิบนิดๆแล้วมันเหมือนมันเป็นงานที่แบบเขาทำกันตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ เกาหลีอะในวงการอะยี่สิบกลางแอปอะ
กลางขึ้น หมดไม่ค่อยมีเด็ก
เยอะมากแต่บ้านเราอะจะเป็นแบบยี่สิบ
อืม
ยี่สิบกลางอย่างเงี้ยอืมใช่
ต้นๆก็มี อืม ดีๆไหนมีใครมาเนี่ยมีมาเยอะนะ
อืม
โอ้โหอีกหนึ่งนาทีหมดแล้วต้องไปแล้วเหรอเนี่ยต่ออีกห้านาทีได้ป่ะ
ได้
อืม ห้าทุ่มห้านาทีฮาน่ากลับไปพักผ่อนเพราะว่า ผมเกรงใจนะวันนี้อาจจะขอปิดปิดไวหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไม่กี่วันเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผมมาไลฟ์มาไลฟ์เล่นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเจอน้ำผึ้งด้วยอยากเจอนะครับผม
ได้เลย
ถ้าเขาให้เกียรติเจอกันก็น่ารักมากๆแล้วก็ที่สำคัญบังคับเจอไม่ได้นะหลายๆคนอ่ะเราต้องไม่บางคนชอบแบบว่าให้พี่เจอหรือใครมาไม่ได้เราต้องดูความเต็มใจดูการคุยก่อน
ใช่ เยอะเยอะกับข้างนอกก็เป็นเหมือนกับว่าข้างนอกไปนู่นไปนี่เนี่ยอย่างข้างนอกกดพีเคไปหาชาลีหน่อยนี่เยอะมาก
อืมอืมอืม ช่วงหนึ่งช่วงนู้นช่วงแรกๆ
ตอนนั้นอะ บอกเลยว่า
จำได้อยู่
หนูเนี่ยก็ต้องคิดไหมว่าเฮ้ยเราเขาทำอะไรอยู่ไหมเขาพี่กับใครอยู่ไหมอะไรเงี้ยจะให้กดไปเขาก็มากดดันพี่
ช่วงช่วงช่วงนั้นจะเป็นช่วงช่วงบังคับ พี เค
ช่วงแรก
บังคับบังคับ host ทุกคนใครไม่ไปนี่บางทีโดนด่าด้วยนะ
ๆโดนนา
จำได้เลยช่องพี่นี่คือจะโดนแบบว่ากดเข้ามาเยอะมากเยอะมากจริงแล้วเราที่สำคัญเราจะรู้เลยว่า
อืม อืม
คนนี้เรารู้นะว่าบางทีเข้ามาด้วยความกดดันจาก
อืม
เอฟ ซี คนนี้มาด้วยความเนี้ยเราก็จะไม่กล้ารับหรือไม่กล้าอะไรเงี้ยหรือว่า
แล้วเราเราก็มีความคิดของเราด้วยเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงเราจะอยากไลฟ์แบบไหนบางทีมันก็ไม่ได้แบบอยู่ที่เขาสั่งอย่างเดียวอืม
ใช่ อืมอืมอืมบางทีต้องบอกว่า ใน พี เค เนี่ยสำหรับผมอะที่ที่ผมเข้าไปอันนึงเราจะมีความจริงใจ แต่ว่าสิ่งที่พี่จะบอกเตือนเตือนทุกคนมาตลอดหนึ่งในความจริงใจเนี่ยมันมีแล้วแล้วพอหน้ากล้องเนี่ยมันต้องมีการแสดงมาผสม ที่ทุกคนต้องยอมรับเลยมันมีการแสดงบางคนก็จะแสดง ตุ้มตามไปเลยบางคนก็แสดง
มากน้อย อืม
น้อยหรือว่า
ไม่เลยก็มันก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนอ่ะอืม
อืมอืมใช่มันเป็นคือ character ของแต่ละคนแล้วก็ที่สำคัญคือพวกเขาทำให้คุณสนุก
ใช่ใช่ ถูก
ในการดูอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าช่ว่งช่วงนั้นจริงช่วงนั้นเนี่ยคือแต่ว่า
ใช
เอฟ ซี กลุ่มนั้นหายไปเยอะแล้วไม่ต้องห่วงยุค
อืม
เอฟ ซี นู้น หายไปเยอะมากๆเลย เอฟ ซี ที่ยุคนู้นจะเป็นแนวแบบว่าบังคับ พี เค อ่ะ
แต่ของหนูก็ไม่มีแล้ว
อืมเดี๋ยวนี้หายหายหมดแล้ว
ตอนนี้ก็น้อยลงน้อยลงเยอะแล้ว
หายหมดตอนตอนนั้นตอนนั้นก็คือ
ใช่
โอ้โห รู้เลยว่าแต่ละคนโดนบังคับเข้ามากดอะไรเงี้ย
มันแต่แล้วคือประเด็นคือ host อะทะเลาะกันหลังบ้านจริงๆเยอะมากเลยนะ
โฮโฮที่เพื่อนๆเห็น <laughs> รักๆกันเนี่ยจริงๆทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเยอะมากอืม
ตีกันอะ ทะเลาะกันหลังบ้านมากๆ แล้วก็คือประเด็น
ใช่
เรื่องนี้เราจะไม่ได้พูดบ่อยเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะอาจจะแบบ อินมากก็จะแบบไม่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้ อาจจะมองแบบไม่ดีแต่ว่าจะบอกตรงๆว่าอย่างที่พี่รู้จักอะบางโค้ชเนี่ย เขาไม่ได้ชอบกันเลย
อืม
ไม่ได้ชอบกันจริง ๆ เลยนะ แต่ว่าเขาต้องมาแกล้งแสดงให้เพื่อนๆเห็นว่าชอบบางทีก็แกล้งเข้ามาทำเป็น
ใช่ค่ะ
พี เค แต่จริงๆอะเกลียดกันจนแบบ
เยอะมาก
<laughs> เกลียดกัน
เยอะมาก
<laughs> เกลียดกันมากๆนะครับ
เยอะมาก
อืม
ใช่
เรื่องพวกนี้ก็คือต้องใช้เวลาในการดูไปเรื่อยๆ ดูไป
แต่มันยากมากเลยนะที่จะมีพื้นที่ที่แบบหนูจะพูดอย่างนี้ได้
อืมอืมไม่เป็นไรพูดกับพี่ก็คือมีอะไรก็ไปลงด่าที่ฮาน่าได้
บางเรื่อง
ยังจอยอยู่
ไม่ เรื่องนี้นะครับ ใครจะด่ามาด่าผมเลยแต่น้อยผมพูดตรงเพราะว่ามันเป็นความกดดันของ บางคนที่โดนบางคนที่ไม่ได้รู้ น้องๆหลังๆบางคนเนี่ย ไม่ได้ชอบกัน แต่ตัวพี่ก็คือไม่ได้อยากมีปัญหาใครดีที่สุดนะมันก็เป็นอะไรที่ที่ไปเรื่อยๆน่ารักน่ารัก
ใช่ ใช่
เขาไม่ต้องเลย เอฟ ซี ยังตีกันเลย อืมเอฟ
ตลอด
ซีเอฟ
บ่อย
ซี ตอนนี้ตีกันเยอะกว่า host อีก
เดี๋ยวนี้ตอนเนี้ยช่วงเป็นช่วง host แบบว่าเริ่มแบบไก่เกลี่ยกันละ
อืม
เพราะว่าเหมือนเลยจุด peak กันมาแป๊บหนึ่งแล้วพอพอตอนเนี้ยเหมือนเขาใจเย็นๆกันลง
อืมอืม เขาบอกว่าไม่เบา
อะไรอะไรฮะ
มันเป็นอย่างนี้
อืม
และสิ่งที่ต้องยอมรับความจริงทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งที่พอวันหนึ่งมันจะเป็นครับ
คือ
พวกเราทุกคนจะหายไป ไม่นานหรอก เดี๋ยวแป๊บๆหนึ่งพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือเป็นตัวเราตัวโค้ชกันแต่ละคน ทุกคนก็มีการเหนื่อย เบื่อ แยกย้ายไปทำงาน
ไม่มีติดตัวเดียวแบตจะหมดแล้วครับใหม่
บางทีเราอาจจะไม่ได้อยาก
เราไลฟ์กันมาหกชั่วโมงแล้วเหรอ
ฮะไม่ถึง
ถามพี่ไม่ได้ชาร์จแบตใหม่
อ่า
คือเราอาจจะไม่ได้หายไปก็ได้บางบางทีมันอาจจะมีหน่อไม้ใหม่
อืมอืมเป็นเรื่องปกติมาก
ต้น ต้นหญ้าใหม่ขึ้นมาเราก็จม
อ่ะแล้วตอนนี้ไม้ไหนใช้ได้อยู่
นี่ลองเคาะ
อ่ะอันนี้อันนี้ ก็คือเป็นเรื่องปกติที่ตัวเราต้องยอมรับตัวทุกคนต้องยอมรับทุกอย่างมีกระแสมาแล้วก็ต้องไป
ถูกถูก แต่ พี่ พี่ พี่พูดแบบเตือนหนูได้พอดีเลยเมื่อกี้แบบอยู่ดีๆมันปึ๊กเข้ามาในหัวเลย
อืม ว่าจะลืมกินข้าวเหรอ
ไม่ ว่าจริงๆหนูก็ต้องคิดตรงนี้ด้วยว่าอย่าอย่าลืมไปว่าวันหนึ่งเราก็
อืม
ก็มีวันที่เราต้องหายไป
จะบอกให้ที่เราอยู่กันมาได้ขนาดนี้หกเจ็ดแปดเดือนเป็นอะไร
นานมาก
ที่นานมาก
นานมากจริงๆนะ
นานแบบสุด
อันนี้คือถ้าไม่ใช่เพราะทุกคนอยู่กับเราขนาดเนี้ยจริงๆมันยากมาก
ๆจริง ๆ กระแสที่อยู่กันมายาวขนาดเนี้ย แล้วคนดูยังเท่าเนี้ยเป็นอะไรที่
ๆยากมากจริงๆอืม
เป็นไปได้ยากมากมันต้องมีคนที่คุมได้แล้วก็ ตัวที่ทำให้ทุกอย่างมันยังแบบว่าทำได้อยู่ เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ยากมากนะครับเป็น
แต่อยากขอบคุณคนใน TikTok มากเลย
เพื่อนๆนั่นแหละทั้งหมดขอบคุณทุกคนที่
เนาะสุดๆเลยเนาะ
ในหมื่นในสามหมื่นเนี่ยมีเกินหมื่นห้าพันคนแรกๆอ่ะยังไม่มี
อืม
TikTok เลย ยังสมัคร TikTok ไม่เป็นเลยยังดู TikTok ไม่เป็นเลยยังงงเลยว่า พี เค คืออะไร
อืม
มาไลฟ์สดนี้คืออะไร
แล้วมาเปิดใจพอพี่พาไป
ไม่ไม่เพราะแบบเหมือนว่าเขาเขาไม่รู้เพราะอะไรปุ๊บเขาก็เริ่มสมัครกันแล้วก็มาเริ่มเล่นเป็นกัน แปลกมากแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราก็นั่นน่ะต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวก็ค่อยๆหายกันไป แก่ด้วยพี่เนี่ยก็แก่เรายังเด็กอยู่อีกยาวแต่สิ่งที่น่ากลัวทุกสิ่งเลยคืออะไรด้วย
อืม อืม
วันที่ TikTok เริ่มออกอะไรมามากขึ้นกดมากขึ้นจนสุดท้าย มันแบบว่าอะไรนะ
เป็นตัวเองไม่ได้
ไม่ทำให้ทำให้ ช่องทางเนี้ยอาจจะแบบว่าเดี๋ยวมันจะยากขึ้นพี่เชื่อว่ามันจะยากขึ้นมันจะต้องมีวันหนึ่งไปทางช่องนู้นวันหนึ่งมาทางช่องนี้แล้วแต่สามปีหนึ่งสี่ปีถึงเปลี่ยนย้ายกันมาย้ายกันมาก็อยู่กันให้นานที่สุด สโลแกนของพี่คือไม่ว่าอะไร รักผมเกลียดผมไม่ชอบผมก็อยู่ทนทนดูกันไป
อืม
เออ
เอออันนี้ดี
เราจะอดทนพี่ไม่กล้าพูดว่าแบบเฮ้ย ไม่ชอบก็ อะไรเงี้ยเราจะไม่เราไม่พูดเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราแคร์กัน
อ๋อ อืม
เราแคร์กันเราทะเลาะกัน
อืม อืม
เรา กลุ่มนี้น้อยใจ
อืม
บางทีกลุ่มนี้น้อยใจกลุ่มนี้น้อยใจน้อยใจกันไปกันมาแต่ว่าก็บอกว่าแบบมีความสุขแล้วก็ดีใจรักรักทุกๆกลุ่ม
อืมอืมอืม เหมือนพี่ก็คิดว่าถ้าเลือกที่จะเดินออกไปเลยอ่ะกับรออยู่ดูอาจจะหายโกรธก็ได้
อืมหรือโกรธมากขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะ ดูดูกันไปยิ่งเกลียดก็ดูหน้าหงกันไปก็คือเราก็จะพยายาม
เออ ถ้ามึงใจกว้างมากเออ
เออเราก็น่ารักน่ารักคุยกันแต่อย่างน้อยก็คือสิ่งสำคัญสุดก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็
อืม
ติดตามเราขอบคุณมิตรภาพที่ให้ได้เจอกัน
ใช
ไม่คิดว่าจะได้เจอฮาน่าเหมือนกันนะเพราะว่า
่ โอเคค่ะ
ห้าทุ่มหกนาทีอ่ะงั้นห้าทุ่มสิบนาทีเราบ๊ายบายกันตอนห้าทุ่ม
อ่าได้ได้
ห้าทุ่มสิบนาทีโอเค
ได้ ได้ได้ได้
เออก็คือ เอาเป็นว่าที่ผมผมพูดนะก็ มีอะไรก็ลงที่ผมได้คนเดียวนะครับผมลงลงที่ผมเพราะว่าผมก็ชอบชอบอ่านแล้วก็ชอบดูแล้วก็ไปเก็บไปคิดมากมีอะไรก็มาลงลงที่ผมมาไม่เป็นไรอยู่แล้ว
อืม
มีความสุขได้เจอเพื่อนๆเนี่ยได้เจอเนี่ยได้เจอเพื่อนๆคอมเมนต์ทุกๆวัน มีคนส่งของของของขวัญมากขอบคุณทุกของขวัญเลย
ขอบคุณมากมากเลยใช
พี่นี่ขอบคุณ
่
ทุกสติกเกอร์เล็กน้อย
ในช่องห้อยฮาน่าคือให้เยอะมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่พี่นี่คือว่า เวลาสิ่งสำคัญที่สุดที่พี่ทำให้กับ เอฟ ซี นะ
อืม
เวลาพี่ได้สติกเกอร์จาก เอฟ ซี ไม่ว่าสติกเกอร์อะไรอะไรพอมันรวมมาเป็นเงินปุ๊บเนี่ยเราก็เอาไปเปย์หญิงต่อ
อืม
ใช่พี่ก็จะไปกดให้ผู้หญิง
นะ
บางช่องเราก็จะกดเป็นปิ้วปิ้ว
แล้วแล้วเวลาพี่ไปเนี่ยมันมีการเลือกมันเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืมอืมอืม
จะบอกให้
อ่ะ
ความลับนะ host ผู้หญิงอะ มาถามหนูบ่อยมากทำยังไงให้ชาลีมาหา
อืม อืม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 
มันมีวิธีหรือเปล่า
อ่า
หนูก็ไม่รู้จะตอบยังไงหนูก็ไม่รู้ไงว่าพี่ไป
โฮสโคเรียเยอะมาก <laughs> ผมจะบอกให้ว่าจริงๆเบื้องหลังเนี่ยผมจะบอกว่าหลายมีมีบางช่องอ่ะมันไปตัดต่อ
เนอะ อืม
ไม่ได้ต่อไปไปบางโฮสเนี่ยเขาก็ก๊อปข้อความแต่ก่อนเนี่ยพี่ต้องยอมยอมรับจริงๆนะคือว่า
อืม อืม
อ่ะ รู้บางคนเอามาเอามาเอามาแขวะพี่ไปเอาแชทของ
อืม
host host บาง host อะผมรู้หมดอะใครใครอะ
อืม
แล้วก็เอามาโพสต์แบบว่าชาลีเนี่ย
อืม
นัดให้ไลฟ์เวลานี้เวลานี้ผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่ผมทำที่พวกคุณไม่รู้คืออะไรรู้ป่ะผมจะบอกว่ายุคแรกๆตอนนู้นนะตอนประมาณต้นปีอะ
อืมอืมอืม
host เนี่ยกดเข้ามาหาผมอะ
อืมอืม
มันก็จะเยอะเยอะมหาศาลแล้วผมจะเห็นนะว่าใครที่กดเข้ามากดเข้ามาซ้ำซ้ำบ่อยมากแต่เราไม่มีโอกาสเข้าในจังหวะนั้นเพราะเรายังไม่ได้คิดอะไรให้เขา
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
เรายังต้องแบบว่า run บางกลุ่ม
เหมือนจังหวะมันยังไม่ได้อืม
อ่าใช่ เราก็เลยต้องแบบรู้สึกว่าเฮ้ยบางโค้ชเนี่ยกดมาจนเรารู้สึกว่าแบบอ่ะเราต้องมีการคุยนะว่าแบบว่าเราอ่ะจะไลฟ์ช่วงเวลานี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาจะทักมาเป็นตลอดถามเราว่า
นิดนึงอืม อืม
on ตอนไหนตอนไหนหรือว่าบางคนที่กดขอ พี เค มาเยอะมากเนี่ยเราก็จะเลยจะมีเวลาที่บอกว่าผมจะขึ้นเวลานี้เวลานี้นะถ้าคุณออนไลน์ก็มาทักทายกันได้น่ารักน่ารักเราก็จะแบบหาคิด
อืม
character เล็กน้อยเล็กน้อยให้บางคนอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจ
ก็เป็นอะไรที่น่ารักเพราะว่าหนึ่ง ด้นด้นสดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรที่ยากมากไม่ได้
ยากยาก
ยิ่งถ้าอย่างพวกเราเนี่ยไลฟ์กันเกินห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเนี่ยมันไม่มีมุกอะไรเล่นหรอกมันหมด มันเป็นธรรมชาติที่คุยมันก็จะดูไม่มีอะไรที่แบบหวือหวาตื่นเต้นมากแต่ว่าถ้าแบบ เราจะเข้าไปให้มันสนุกมันก็ต้องแบบมีอาจจะมีแบบคิดอะไรมันเล่นๆกันบ้างก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับผมดีใจมากเพราะว่าเราไม่เก่งภาษาแต่สิ่งที่เราดีใจมากเลยคือ ไม่รู้ว่ามีโอกาสได้เจอเพื่อนๆทุกคนที่แบบ อยากเจออยากคุยกับเราอะไรเงี้ยอืมก็ถ้าพูดตรงๆก็มีทั้ง ผลประโยชน์ทั้งมิตรภาพแต่ทุกอย่างเนี่ยมันมันปรับเปลี่ยนกันตอนหลังได้น่ารักน่ารักนะครับสุดท้ายคือหลายคนอาจจะไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังพอได้มาคุยได้เป็นเพื่อนได้เป็น
ใช่ใช่ ใช่ มันอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดไว้ก็ได้
ใช่มันปรับเปลี่ยนได้นะครับผมนิสัยอะไรแบบที่น่ารักน่ารัก มีมีบอกอยู่ใช่ไหมว่าจะเข้ามาทักยังไงให้ได้อะไรเงี้ย
ไม่เขาไม่ได้ทักเขาแค่บอกว่า
อืม
เขาอยากรู้เกณฑ์ในการเลือกดูของพี่
อืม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  อืมอืม
ว่ามันมันมีเกณฑ์หรือเปล่ามันมันหรือมันมีการตกลงกันคุยอะไรกันหรือเปล่า
อืมอืมอืม
หนูบอกว่าดูจากทรงนั้นน่าจะดูตามตามเห็นอะ
อ่าใช่
เอออยากจะดูคนไหนก็ดูเพราะว่า
น่ารัก
อืมนั่นแหละ
<laughs> น่ารัก
เออ
เต้นเก่ง
เออ
ร้องเพลงเก่ง
ชอบน่ารักเต้นเก่งร้องเพลงเก่ง
มีความสามารถหรือว่าบางห้องเนี่ยก็จะเป็นห้องที่สบายตา
อืม
เหมือนที่พี่ชอบเข้าไปดูก็คือแบบเฮ้ยน่ารักมากเลยแต่ว่าแบบว่าไม่ได้มีความสามารถใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าคือการพูดคุยก็คือแบบ
อืม อืมอืม
นั่งเฉยๆก็
อืม
น่าดูน่าดูแต่ว่าประเด็นพอห้องพวกนั้นก็คือเวลาเราพาคนไปหรืออะไรเนี่ยก็จะ
อืม อืม
คนไม่ได้ขึ้นคนเข้าไปตุ้มนึงแต่สุดท้ายก็
อืม ก็ลงอืม
ลงหมดมันต้องเป็นการเข้าซ้ำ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 หลายๆรอบอะไรเงี้ย
อืม อืม
น่ารักมาก